สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์เซลล์นะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวรถคันข้างหลังผมเลยนะครับผมเป็นรุ่น XLS นะครับผมเป็นยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวไปชม รอบคันนะครับผมว่าเราแต่งอะไรไปบ้างเชิญเลยครับผมนี่เริ่มจากกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้า FORD ครับผมแล้วก็ใส่ ไฟมินิ LED ให้ด้วยนะครับผม 3 ดวงติดล้อแม็กครับผมล้อแม็กขนาด 33 12.5 R 20 ใส่ปีกนกปรับองศา ให้เรียบร้อยนะครับแต่งออฟโรดให้เลย บอกเลยว่าคันนี้สุดจริงสติกเกอร์ Raptor นะครับผมแล้วก็ครอบ ฝากระโปรงท้ายเราใส่ให้เรียบร้อยครับเพื่อความหล่อครับผมให้สมกับ Raptor ของเรานั่นเองนะครับผมติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปชมที่ละรายการนะครับผมว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากคันนี้เลยครับผมตรงนี้เลยอันนี้จะเป็นครอบไฟหน้านะครับผมครอบไฟหน้าเป็นสีดำครับผมสีดำเงานะแล้วก็คำว่า Ranger นะครับผม แล้วก็ครอบสองฝั่งเลยแล้วก็ฝั่งท้ายด้วยนะครับกระจังหน้าครับผม FORD นะฮะก็คือ Ford เนี่ยเป็นทรงเดียวกับ Raptor โฉมปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับผมแถมมีไฟมินิ LED ให้ด้วย 3 ดวงนะครับแล้วก็ ใส่ตัวหนังสืออะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับผมนี่สวยๆหล่อๆเลยมาดูด้านข้างครับผมด้านข้างเราแต่งอะไรแล้วก็หล่อแบบไหนบ้างมาดูด้านข้างเลยนี่ด้านข้างนี่ครับก็คือซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะครับผมแล้วก็ขนาดล้อนะครับผม 33 12.5 R 20 Offset ลบนะครับผม 18 มิลนะครับผมคันนี้นี่แล้วก็ใส่ปีกนกด้วยครับปีกนกปรับองศาเวลาคันนี้มีการยกขึ้น 2 นิ้วนะบอกไว้ก่อนยกขึ้น 2 นิ้วคือสายออฟโรดเขาจะรู้ดีครับเวลาวิ่งทางไกลหรือว่า ปีนเขาหรืออะไรเงี้ยโหแบบต้องใส่แบบนี้นะ สุดยอดมากครับ ดูด้านข้างครับบันไดข้างติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยฟิล์มครับขนาดฟิล์ม 60 รอบคัน โทษทีครับหน้าเต็ม 60 รอบคัน 80 แล้วมีติดกันสาดให้เรียบร้อยเลยช่วยกันรอยเราติดให้เรียบร้อยนะครับ สี่ด้านเลยแล้วก็ด้านหลังครับผมครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมเราติดให้เรียบร้อยเลยเพื่ออะไรรู้ไหมครับเวลา เติมน้ำมันเนาะมือไปขูดขีดอะไรอย่างเงี้ยก็คือกันรอยได้ดีเลยทีเดียวด้านหลังนะครับลงตัวเลยเห็นไหมไม่ล้นออกมามากเกินไปนะครับผมติดสติกเกอร์คำว่า Raptor จริงๆรถคันนี้เป็น XLS นะครับบอกก่อน นี่ครับครอบไฟท้ายเราติดให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นครอบฝากระโปรงท้ายนะคำว่า Ford นะครับผม FORD เนี่ยแล้วก็เว้าตรงที่กล้องเรียบร้อยนะครับกล้องเวลากล้องถอยนะนี่แล้วก็คำว่า Ranger ครับเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับเราก็ติดให้เรียบร้อยครับผมเนี่ยมาดูเลยข้างหลังนี้เลยครับเห็นไหมครับพอดูแล้วจะมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมผมว่า Raptor นะคันนี้ <laughs> มาดูภายในครับผม เนี่ย ภายในนะครับผมเริ่มจากพวงมาลัยครับผมเป็น multifunction นะครับผมปรับขึ้นสูงลงต่ำได้ตามสรีระร่างกายของเราครับผมแล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางนะครับผมคำว่าหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto และก็ Ford Pass นะครับเกียร์ออโต้ครับ 6 สปีดนะครับผมนี่สวยงามลงตัวนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเราได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมลูกค้าที่สนใจรถแต่งออฟโรดแบบนี้โทรหาเบนจามินได้เลยครับ 095 343 4595 นะครับคิดจะซื้อรถสวยๆหล่อๆนะครับโทรหาผมได้เลยนะและเราก็มีบริการ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าฟรีถึงบ้านเลยครับผมฟรีเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะแล้วก็เรามีบริการส่งรถลูกค้าถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีรถหล่อๆเท่ๆจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ